สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมใน channel MC Beam by Fahever นะคะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ This is MC Beam ค่ะสำหรับรายการนี้นะคะ ก็อย่างที่ทราบกันเนอะเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของไลฟ์สไตล์ของบีมนะคะ หรือว่าเรื่องที่บีมชอบ เรื่องที่บีมสนใจ ตอนนี้อินอะไรไม่อินอะไรนะคะ ก็จะมาเล่ากันในรูปแบบที่เป็นตัวตนของตัวเองนะคะสำหรับคลิปนี้อย่างที่เห็นในปกคลิปเลยค่ะ เราจะมาพูดถึง iPad ตัวแรกในชีวิตของบีมนะคะ ในฐานะคนที่อยู่กับ Apple มานานมากเป็น สิบ ปีนะคะ แต่ว่าเพิ่งจะมี iPad ตัวแรกในชีวิตเป็นของตัวเองกับเขานะคะ ก็เลยอยากจะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าทำไมบีมถึงไปตกหลุมรักน้องคนนี้ทำไมถึงไปโดนมาได้เนี่ยนะคะ ก็ไปติดตามฟังกันเลยจ้า ค่ะอย่างที่บิมเล่าไปนะคะว่าเราเองเนี่ยเป็นคนที่เป็นสาวก Apple ก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าเราใช้ Apple มาตั้งแต่ สิบ ปีที่แล้ว โดยที่เราไม่ได้เปลี่ยนไปใช้อะไรค่ายอื่นเลย ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ หรือว่าจะเป็นตัวโทรศัพท์นะคะ หรือว่าอุปกรณ์ gadget ต่างๆ คือเราเป็นสาวกเขาแบบจงรักภักดีอย่างแท้ทรู ถึงแม้จะมีแบบการใช้แบบ Surface อะไรอย่างเงี้ย คือใช้แบบแพลตฟอร์มอื่นๆอะไรเงี้ยบ้าง แต่เป็นการซื้อเสริม ไม่ใช่เป็นการแบบเปลี่ยนมาเป็นเครื่องหลักนะคะ ถามว่ารัก Apple ขนาดไหนก็ต้องบอกว่าเราอะใช้เขามาโดยที่เราไม่เคยที่จะแบบเอาอันเก่าไป turn ขายเพื่อจะไปซื้ออันใหม่มา ไม่ใช่เลย เราเก็บทุกชิ้นจริงๆนะคะ ถ้าเกิดถามว่าใช้เขามานานแค่ไหน วันนี้เอาหลักฐานมาให้ดูแล้ว นี่ก็คือ ตัว MacBook ตัวแรกในชีวิตของบีอันนี้คือในกล้องเนี่ยสีมันอาจจะแบบเห็นไม่ค่อยชัดนะ น้องเยินมากนะคะคุณผู้ชม แต่ว่า น้องยังใช้ได้นะ เปิดติด <laughs> แต่แค่มันหนักมากเฉยๆอะเนี่ยดูดิ น้องเยินไปหน่อย แต่ว่ายังเปิดติดอยู่ เปิดได้อยู่นะคะ โบราณโบราณแล้วก็หนักมาก นี่คือ MacBook ตัวแรกในชีวิตที่ซื้อตั้งแต่สิบปีที่แล้วนะคะ ใช้ตั้งแต่สมัยเรียนโทอ่ะ เรียนปริญญาโทอ่ะนะคะ แล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยก็ต้องพูดถึงน้อง MacBook ตัวนี้ที่เป็นตัวแรกในชีวิตใช่ไหมคะ แต่ถ้าพูดถึงโทรศัพท์ที่เป็น Apple เครื่องแรกในชีวิตก็คือน้องคนนี้ค่ะ อิ๊วอ้าวกลับหัว น้องคือ iPhone สาม จี เอส น่ารักไหม อันยังไม่ถึงฝ่ามือเลยอะน่ารักมาก iPhone สาม จี เอส นะคะ สิบหกกิกสีขาว จำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยคือไปต่อแถว เพื่อที่จะแบบซื้อเขามาไว้ในครอบครอง ต้องไปจองไง เพราะว่าสีขาวอ่ะ มัน เป็นสีที่มีมาไม่เยอะ ตอนนั้นมันมีแค่สองสีให้เลือกถ้าจำไม่ผิดนะคะ มีแค่ดำกับขาวนะคะ ก็ได้น้องสีขาวมา เอามาให้ดูพอกรุบกริบเป็นหลักฐานว่าที่บอกว่าใช้ Apple มาสิบปีเนี่ยคือไม่ได้โม้นะคะ ใช้มานานจริงๆนะคะ แล้วก็เปลี่ยนอุปกรณ์แต่ละทีก็ยังคงเป็น Apple ตลอดเลย เพียงแต่ว่าไม่เคยที่จะหันไปสนใจว่าเราจะต้องใช้ iPad เลยนะคะ เหตุผลก็ต้องเล่าให้ฟังแบบนี้ก่อนว่าบีมอะมี MacBook อยู่แล้วนะคะ ใช้ MacBook มาโดยตลอด แล้วก็ปัจจุบันตัวปัจจุบันที่ยังใช้อยู่ก็คือ MacBook Air นะคะ ดังนั้นเนี่ยเรื่องของน้ำหนักอะไรของเขาเวลาที่เราพาเขาออกไปข้างนอกบ้านเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาอะไรสำหรับบีมอยู่แล้วบีมก็เลยรู้สึกว่าบีมคงไม่จำเป็นหรอกที่จะต้องมี iPad แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะ ช่วงนี้ระยะนี้เนี่ยน้องแบตเตอรี่ของ MacBook Air เนี่ยของบีมเนี่ยเขาค่อนข้างจะงองแงนะคะก็จะมีแบบว่าอยู่ดีๆก็คือดับไปเองทั้งที่แบตไม่หมดบ้าง เราก็เลยรู้สึกว่าเออการที่เราจะไปเปลี่ยนแบตเขานะคะ ก็คือต้องเสียตังค์เปลี่ยนแบตอะเพราะว่าเนื่องจากว่าเราปล่อยให้ Apple Care มันหมดไปนะคะ โดยที่เราแบบไม่รู้ตัว <laughs> นะคะ ดังนั้นเราก็เลยคิดว่าเออถ้าเกิดเราจะต้องไปเปลี่ยนแบตเสียตังค์แต่ว่าได้กลับมาเนี่ยอย่างเดียวที่เปลี่ยนไปก็คือแบตเตอรี่ที่ไม่งอแง แต่ว่าวิทยาการเทคโนโลยีความสามารถอะไรต่างๆ มันยังคงเป็น MacBook เครื่องเดิม เราก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าอย่างนั้นเราเพิ่มตังค์ซึ่งโอเคแน่นอนแหละ มันเพิ่มหลายเท่าแหละ แต่ว่าเราได้ฟังก์ชันการใช้งานที่ต่างไป น่าจะดีกว่าไหมบิมก็เลยตัดสินใจว่าโอเค เราจะเริ่มมองดูในการที่เราจะมาซื้อ iPad มาใช้นะคะ ซึ่งสรุปแล้วเราก็ไปได้น้อง iPad มา เป็นตัวที่ทุกคนเห็นอยู่ในหน้าปกคลิปนะคะ ซึ่งก็คือน้องคนนี้เลย น้อง iPad Air สี่นะคะ สี Rose Gold นะคะ รุ่นนี้เป็น iPad ที่เป็นเฉพาะ Wi-Fi อย่างเดียว ไม่ใช่ Wi-Fi Cellular นะคะ เป็น Wi-Fi เพียวๆเลยนะคะ แล้วก็ได้มาเป็นความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ต้องเล่าก่อนว่าตอนแรกเนี่ยบีมคิดว่าบีมจะซื้อเป็น iPad Air สี่ สีนี้แหละ คือชอบสีนี้แหละ หลังจากเทียบเคียงเลือกสีมาตั้งนานแล้ว ก็รู้สึกว่าโอเค ชอบยังไงตัวเองก็ move on จากสีชมพูไม่ได้ ชอบสีชมพูที่สุด ก็เลยตัดสินใจว่าจะซื้อเขาเป็นสีชมพูนะคะ ก็เล็งที่ความจุ หกสิบสี่ กิก เนื่องจากว่ามันก็ราคาแบบไม่ถึง สองหมื่น ไม่ ไม่ได้แพงมาก เราก็เลยรู้สึกว่า หกสิบสี่ กิก น่าจะพอแหละนะคะ เนื่องจากเราเนี่ยใช้การจ่าย iCloud อยู่แล้วในทุกๆเดือน มีไฟล์อะไรก็โยนโยนไปในนั้นก็ได้ แล้วก็เนื่องจากว่า iPad Air รุ่นนี้อย่างที่ทุกคนทราบนะคะ ว่าตัวพอร์ตของเขาเนี่ยมันเป็นพอร์ต ยู เอส บี ซี ดังนั้นการจะถ่ายโอนข้อมูล transfer ไฟล์อะไร มันก็ค่อนข้างง่ายอยู่แล้วนะคะ ก็เลยมองไปที่ หกสิบสี่ กิก แต่สรุปว่าตอนที่บีมไปที่ช็อปเขาดันหมดนะคะ คือไปไม่ทัน มันเหลือแต่ สองร้อยห้าสิบหก นะคะ เราก็เลยเดินวนๆอยู่พักหนึ่งว่าเออจะสั่งออนไลน์ดีไหมจะอะไรยังไง แต่ด้วยความที่เราอ่ะค่อนข้างจะแบบ old fashion นิดนึงอ่ะ เราค่อนข้างจะ อยากที่จะแบบซื้อเครื่องที่ร้านแล้วเห็นของเลย เราไม่อยากให้แบบขนส่งโดยผ่านมือใครอะไรมายังไงเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเออซื้อที่ช็อปดีสุดน่าจะเป็นตัวเลือกที่เราสบายใจนะคะแล้วก็ไม่อยากไปไปมาๆหลายรอบ เราก็เลยคิดว่าโอเค ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราซื้อ สองห้าหก ไปเลยแล้วกัน เพราะว่าถ้าเกิดจะมองในแง่ของการใช้งานเนี่ยก็ดีอย่างหนึ่งตรงที่เราไม่ต้องมาคอยต่อ hotspot ในการที่จะ transfer ไฟล์จาก iCloud ลงมาที่ตัว iPad ของเรานะคะ เพราะว่าแน่นอนถ้าเกิดมันจะต้องต่อ hotspot จากมือถือแชร์เน็ตอะไรเงี้ย มันก็จะกินแบตของมือถือของเราไปด้วย ดังนั้นถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาว่าแบบอ่ะอินเทอร์เน็ตเราไม่เสถียรอย่างอะไรอย่างนี้อะไรเงี้ย เราอาจจะ มีปัญหาในการที่เราทำงานได้นะคะ เราก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าอย่างนั้นเราอยากจะโหลดไฟล์อะไรไว้ในเครื่อง เราอยากจะลงโปรแกรมอะไรให้เยอะหน่อยอะไรเงี้ย เราก็สามารถที่จะโหลดเขาลงเก็บไว้ในเครื่องได้เลย โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องความจุแล้ว ถ้ามันเป็น สองร้อยห้าสิบหก กิกนะคะ แล้วก็คิดเผื่อไปถึงคนจ่ายตังค์เขาด้วย ซึ่ง ต้องเล่าว่าเครื่องนี้เนี่ย พี่ฟ้าให้บีมเป็นของขวัญวันวาเลนไทน์ก็ต้องขอบคุณคุณ Forever Photography มาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ <laughs> ก็ เลยรู้สึกว่าเออเผื่อเขาอยากจะโหลดเกมมาลองเล่นใน iPad อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะได้ไม่ต้องมาทะเลาะกันเรื่องความจุเรื่องอะไร ก็โอเค ลุยจ่ายตังค์เพิ่มไปสำหรับตัว สองร้อยห้าสิบหก กิก ซึ่งบีมไม่ได้ได้มาแค่น้อง iPad แน่นอนว่าถ้าซื้อ iPad แล้ว เราไม่ซื้อ Apple Pencil มันก็จะอย่างไรอย่างไรอยู่นะคะ ดังนั้นเราก็เลยไปได้น้อง Apple Pencil นะคะ ซึ่งอันนี้เขาต้องใช้กับ Apple Pencil Gen สอง อยู่แล้วนะคะ ก็ได้น้อง Apple Pencil มาด้วยนะคะอ่ะก่อนที่เราจะไปแกะน้อง iPad นะคะ เราแกะน้อง Apple Pencil ก่อนละกัน เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราตั้งไฟสำหรับการอัดคลิปเนี่ย ตัวนี้มองไม่แทบไม่เห็นเลยถูกไหม เดี๋ยวแกะน้องให้ดูดีกว่านะคะ น้องมาเป็นกล่องแบบนี้บางคนบอกว่าเออทำไมบิมถึงไม่ลดค่าใช้จ่ายโดยการไปซื้อแบบ Stylus Pen ที่เป็นแบบของ third party อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าบิมกลับรู้สึกว่าถ้าเทียบกับราคาของเจ้า Apple Pencil อุ๊ย ถ้าเทียบกับราคาของตัว Apple Pencil เนี่ย กับความสามารถที่เขาทำได้อะเทียบกับราคาของ Stylus Pen อื่นๆอะบิมรู้สึกว่าใช้น้องเขาไปเลยอะคุ้มสุดเนี่ยหน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะต่างกับรุ่นหนึ่งตรงที่ว่าตัวนี้เขาจะมีแถบที่แบนอยู่ข้างหนึ่งเพื่อสำหรับให้แบบแปะกับข้างเครื่อง iPad แล้วก็ชาร์จไฟนะคะ น่าจะเป็นแบบนั้น แล้วก็เท่าที่บิมทราบอะค่ะ เหมือนจะรู้สึกว่า ตัว Stylus Pen อื่นๆ มันก็จะไม่ได้แบบเสถียรอะไรเท่าเท่าเขาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ เรารู้สึกว่า ถ้า stylus pen อื่นๆมันแบบแปดร้อยเก้าสิบ เจ็ดร้อยเก้าสิบอะไรเงี้ยตัวเนี้ยเขาอยู่ที่ประมาณ สี่พัน นะคะหน่อยๆนะคะแต่ว่าตอนบิมซื้อเนี่ยเหมือนบิมจะได้ลดไปแบบสามร้อยประมาณนั้นอะนะคะก็ใช้ให้มันเต็มประสิทธิภาพไปเลยเพราะบิมค่อนข้างมีความเชื่อว่า ถ้าเวลาที่เราจ่ายเงินซื้ออะไรไปสักอย่างหนึ่งอะมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจ่ายไปแพงแค่ไหนคือเราแบบจ่ายไปที่เม็ดเงินเท่าไหร่อะค่ะแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราเราจ่ายไปอะแล้วเราได้ใช้สิ่งสิ่งนั้นอะคุ้มมากแค่ไหนมากกว่าบิมก็เลยมองว่าตัว Apple Pencil เนี่ยกับราคาของเขารวมไปถึงศักยภาพในการที่เขาจะใช้ทำงานร่วมกันอะมันค่อนข้างเป็นค่าใช้จ่ายที่บิมรู้สึกว่ามันไม่ได้ฟุ่มเฟือยมันคือค่าใช้จ่ายที่คุ้มค่าที่จะลงทุนนะคะเพื่อให้เราได้ประสิทธิภาพสูงสุดของทั้งสองอย่างก็เลยตัดสินใจซื้อน้องมาด้วยโดยที่ไม่ลังเลเลยนะคะโอเคเรื่องของน้องจบไปเดี๋ยวอาจจะมีคลิปในการที่จะไปรีวิว accessory ของน้องอีกทีหนึ่งแยกนะคะทั้ง accessory ของ iPad Air โฟร์ แล้วก็ accessory ของ Apple Gen ทู ซึ่งบิมสั่งไปหมดแล้วแค่ของมันยังมาไม่ถึงเราอยากจะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อนว่าเออเราไปได้ของใหม่มาเราไปโดนป้ายยามานะอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอเคมาพูดถึงน้อง iPad กันดีกว่านะคะกล่องเขาก็จะมาหน้าตาแบบนี้เนาะนะคะแล้วก็อันนี้เป็น unbox ที่แบบ unbox ที่ไม่ unbox นะคะเพราะว่าแน่นอนเราไปซื้อที่ศูนย์เขาจะต้องให้เราแกะเช็คเครื่องก่อนที่เราจะถือฮิ้วออกจากร้านอยู่แล้วนะคะดังนั้นเนี่ยเรื่องซีลอะไรเนี่ยมันก็เลยถูกเอาออกไปหมดแล้วนะคะอันนี้เราก็จะมาแกล้งๆในการจะ unbox กันละกันนะคะเพราะว่าบิมแกะเช็คเครื่องไปแล้วแต่ว่าบิมบอกพี่ที่เอ่อ iBeat เขาว่าให้แพ็คมาให้มันเหมือนสภาพเดิมที่สุดเพื่อที่บิมจะมาอัดคลิปทำคอนเทนต์นี้เล่าให้คุณผู้ชมฟังนะคะก็ในกล่องนะคะก็จะเปิดมาก็จะเจอน้องก่อนเลยอย่างแรกนะคะสวยมากนะคะสีสวยมากต้องบอกว่าสีของเขาเนี่ย ไม่เหมือนกับ สี Rose Gold รุ่นอื่นๆหรืออุปกรณ์อื่นๆที่ Apple เคยเคลมว่ามันเป็นสีชมพู ซึ่งอันเนี้ยชมพูสุดแล้วเท่าที่เห็นอุปกรณ์ Apple มาอ่ะเดี๋ยวค่อยมาดูเขาใกล้ๆกันดูของในกล่องก่อนเนาะของในกล่องนะคะเปิดมานะคะก็จะมีเรื่องของเอ่อตัว authorize ต่างๆมีแบบคู่มือการใช้นั่นนี่นู่นนะคะรวมไปถึงตัวของสติ๊กเกอร์ นะคะซึ่งพูดตรงๆนะ เราไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะแปะ ทำไมแปะไปทำไม <laughs> แต่ว่าเออเขาได้มาก็มีหลายคนก็แบบว่ามีการแบบอยากได้สติกเกอร์สองอันบางคนซื้อ iPhone แล้วแบบได้สติกเกอร์อันเดียวก็อยากได้สองอันเลยโอ้มีใครอยากได้ไหมคะรู้สึกว่าคงไม่ได้ใช้นะก็ไม่ไม่รู้ว่าเราไม่อินนะแกแล้วมั้งนะคะแล้วก็ แน่นอน เดชะบุญที่ เขายัง ให้มาทั้งอะแดปเตอร์และสายชาร์จ ซึ่งสายชาร์จจะเป็น ยู เอส บี ซี to ยู เอส บี ซี นะคะ เพราะว่าพอร์ตของเจ้าน้อง iPad Air โฟร์ เนี่ยเป็นตัวพอร์ตที่เป็น ยู เอส บี ซี นะคะ แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์เป็น ยี่สิบ วัตต์ อย่างที่ทุกท่านทราบกัน เรื่องสเปคเราจะไม่ลงลึกเนอะ เพราะเราไม่ใช่คนมีความรู้เรื่องสเปคอะไรขนาดนั้นนะคะ โอเค ในกล่องมีมาแค่นี้นะคะ อุปกรณ์สไตล์มินิมอลเหมือนเดิมจ้ะ โอเค ถัดมาค่ะ ก็จะมาคุยกับน้องคนนี้กันนะคะ ตัวน้องคนนี้นะคะ สัมผัสแรกที่เรารู้สึกก็คือน้องบางมาก นะคะ ก็แน่นอนมันเป็น iPad Air ปะแก ก็ต้องบางเนาะอ่ะถูกแล้ว นะคะ ถ้ามาแล้วหนาก็ไปซื้อ MacBook เถิด จะซื้อ iPad Air เพื่ออะไรนะคะ อ่ะ แกะน้องออกมาให้ดูฟรึบ นี่จะเห็นรอยนิ้วมือเราแล้วนะ เพราะว่าเราแกะเช็คที่ร้านไปแล้วนะคะ ทีนี้อ่าหลายคนก็ถามว่าเออทำไมถึงเป็น Air นะคะ ก็ข้อหนึ่งแหละเราอยากได้ความเบาเนาะ เพราะว่าเดิม MacBook Air ของเราอ่ะมันก็ไม่ได้หนัก เราก็ต้องการซื้ออุปกรณ์ใหม่ที่เบากว่านั้น ลดภาระตัวเองเพราะเราอายุเยอะแล้ว เราก็ไม่อยากจะแบกอะไรที่ หนักหนาสาหัสอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นที่รู้กันว่าแบตของตัว iPad เนี่ยมันใช้ได้ค่อนข้างนาน ดังนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องแบบพกอะแดปเตอร์สายชาร์จอะไรไป หรือถ้าจำเป็นต้องพกจริงๆมันก็ไม่ได้หนักหนาสาหัสในการจะหิ้วไปมากขนาดนั้นนะคะ เราก็เลยเลือกเป็น iPad Air นะคะ ก็จะเห็นสีน้องเขานะสีเขาน่ารักมาก ถึงจะบอกว่าน้องเป็นแบบ rose gold อะแต่น้องก็ดูชมพูมากกว่า rose gold อื่นๆ ที่ตัว Apple เคยทำออกมา ตัวนี้นะคะก็จะมีรูลำโพง อยู่สี่ฝั่ง อันนี้คือสาเหตุข้อที่หนึ่งที่เราเลือกตัวนี้แทนที่จะเป็น iPad Gen แปด นะคะ บางคนถามว่าเออทำไมไม่ซื้อ iPad Gen แปด นะคะ เพราะว่าข้อหนึ่งคือมันมีลำโพงสี่ที่ คือจริงๆจะบอกว่าอะไรมันมีรูอยู่สี่ที่ แต่ลำโพงมันออกแค่แบบ สองตัวล่าง แต่เป็นซ้ายขวา เพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าแน่นอนเราซื้อมาเนี่ย เราจะต้องเอาน้องเขามาในการดู Netflix ด้วยถึงจะคุ้มค่าคุ้มราคาเหรอ <laughs> นะคะ ดังนั้นการที่ลำโพงมันออกทั้งทางนี้แล้วก็ทางนี้เนี่ย เวลาที่เราวางดูอ่ะมันก็จะแบบฟินกว่าในแง่ของความรู้สึกว่าเออมันออกซ้ายขวา เราก็เลยเลือกเขาเป็นเหตุผลข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่สองค่ะ ที่เราเลือกตัวนี้แทนที่จะเป็น iPad Gen แปด ก็เพราะว่าเราไม่ชอบการสแกน Touch ไอ ดี แบบที่มันอยู่ข้างหน้าจอ เพราะมันเสียพื้นที่หน้าจอ อันนี้ก็จะเห็นว่าเขาคลีนคลีนไม่มีตัวปุ่ม Touch ไอ ดี อยู่ตรงนี้นะคะ มันจะไปทัชข้างบนแทนนะคะ ก็เลยค่อนข้างแฮปปี้นะคะ แล้วก็เป็นเหตุผลเดียวกันที่เราไม่เลือก iPad Pro เพราะว่าเราไม่ชอบการสแกนหน้า เพราะมันลำบากลำบนมากนะคะ ในปัจจุบันคือเห็นหน้าเครื่องเดียว สแกนแล้วแบบไม่ได้นะคะ ก็เลยโอเคยังไงก็ต้องเลือกเป็นตัวแบบ Touch ไอ ดี อันนี้แหละนะคะ แล้วก็สาเหตุที่ไม่เลือก Gen แปด ข้อที่สามนะคะ เพราะว่า Gen แปด เนี่ยมันเป็นการชาร์จตัว Apple Pencil อะค่ะ กับก้น ของอุปกรณ์ ก็คือมันจะต่อพ่วงมายืดออกมาตรงนี้นะคะ แล้วก็มีต้องดึงฝาอะไรเงี้ยวุ่นวายบิมมั่นใจเลยว่าบิมทำหายชัวร์นะคะ ดังนั้นก็เลยรู้สึกว่าไม่ใช้ดีกว่านะคะ ถ้าเป็น Apple Pencil ที่เป็น Apple Pencil Gen สอง ที่เราซื้อมาเมื่อสักครู่นี้เนี่ยน้องจะสามารถแปะเข้าไปข้างๆได้เลย แล้วก็ทำการชาร์จได้เลย น้องจะมีด้านแบนอยู่ด้านหนึ่งเนอะนะคะ แปะเข้าไปปุ๊บ ติดปั๊บ นี่น้องอยู่อย่างนี้แล้ว แล้วน้องก็จะชาร์จไฟ auto แบตมันก็จะไม่หมดก็จะเต็มอยู่ตลอด ถ้าเราใช้เคสที่มันแบบว่าใส่เราก็ชาร์จลงไปได้เนี่ย มันก็จะง่ายเลยหายห่วงนะคะ ไม่ต้องมากังวลว่าเออแบตจะหมดหรือยังต้องมาเสียบตูดจุ๊บอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ ก็เลยเลือกเป็นเหตุผลที่สามนะคะ แล้วก็เหตุผลที่สี่คือสีของเขาแน่นอน รุ่นอื่นมันไม่มีสีนี้ ดิฉันชอบสีชมพู เป็นคนชอบสีชมพู ถึงแม้ว่าน่าจะลายดูไม่ใช่หมดหวาน แต่ว่าชอบสีชมพูมากนะคะ แล้วก็ตอนแรกอะจากที่ดูรีวิวอะเราก็มีการแบบลังเลว่าแบบหรือว่าจะไปที่สีฟ้า สีชื่อของคนจ่ายตังค์นะคะ หรือว่าจะเป็นสีเขียวดีนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าเออสีเขียวมันเก๋จริง แต่ข้อหนึ่งคือสีเขียวเราคิดว่ามันไม่ถูกโฉลก เอามูไปอีก แล้วก็สีฟ้าเนี่ยเราไปดูของจริงแล้วมันใกล้เคียงกับสีที่เป็นสีโทนสีเทา สี space gray อะไรเงี้ยมากเลย เราก็เลยรู้สึกว่าอืมสีชมพูดูแล้วถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้แบบแปลกตาแปลกใหม่อะไรเท่าไหร่สำหรับอุปกรณ์ของ Apple แต่ว่าเรารู้สึกว่าชมพูนี้มันไม่เหมือนชมพูอื่นที่เขาเคยทำมา มันเป็นชมพูที่ค่อนข้างสวย เราก็เลยตัดสินใจปักใจไปที่น้องคนนี้ เลยเป็นเหตุว่าพอไปถึงแล้วเขาไม่มีสีชมพูที่เป็น หกสิบสี่ กิก เราก็เลยต้องกัดฟันมาเป็น สองร้อยห้าสิบหก กิก เพราะว่าชอบสีชมพูมากจริงๆนะคะ โอเค สีก็เป็นอีกเรื่องนึงที่เราตัดสินใจซื้อ แล้วก็สาเหตุที่เราซื้อ สองห้าหก เนี่ยแน่นอนหลายคนถ้าเกิดเช็คราคามาจะรู้ว่าราคามันเพิ่มอีกนิดเดียว มันจะไปที่ iPad Pro แล้ว แต่ทำไมเราถึงไม่ข้ามไป iPad Pro นะคะ เหตุผลก็เพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้าเราจะซื้อ iPad Pro เนี่ยเราใช้ใน MacBook เหมือนเดิมก็ได้ แล้วก็เราก็รู้สึกว่าตัวแบบความต่างที่เพิ่มมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกล้อง LiDAR สแกน เรื่องของตัวชิปอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าถ้าเทียบกัน ถ้าไม่ได้มาวางสองเครื่องเล่นรูดพร้อมกันอ่ะ มันไม่เห็นผลอะไรขนาดนั้นอยู่แล้ว แล้วก็กล้อง LiDAR สแกน กล้องเลนส์วายเนี่ย เราคงไม่ได้ใช้ เพราะเราคงไม่ได้มีการ happy กับการเอา iPad ไปนั่งแบบถ่ายรูปใครแบบอย่างเงี้ย คงไม่ได้ทำ เราก็เลยรู้สึกว่าเออ ก็ไม่เป็นไรเก็บ สามพัน ไว้ แล้วมาโปะเป็นค่า Apple Pencil ละกันนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราซื้อ iPad Pro เราก็ต้องเพิ่มตังค์ไปอีก แล้วก็ไปเพิ่ม Apple Pencil ไปอีกนะคะ มันก็จะแบบยิ่งไปกันใหญ่อะเลยถามตัวเองแล้วก็พิจารณาแล้วว่าตัว iPad Air สี่ น่าจะตอบโจทย์กับเราที่สุด แล้วก็สาเหตุที่ตัดสินใจซื้อในช่วงเวลานี้ทำไมแบบไม่รออีกหน่อย บางคนบอกว่าเออเดี๋ยวมีนานี้มันน่าจะออกอีกนะ หรือว่าแบบตัวกันยานี้อะไรเงี้ย สิงหากันยาตุลานี้มันน่าจะออกรุ่นใหม่ออกมาอีกนะอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าตัวราคาของเขาแล้วก็ ตัวความสามารถของเขาอะซื้อไปเลยอะมันก็ไม่ได้เสียหายอะไร จากที่เราดูสเปคดูอะไรมาเนี่ยเรารู้สึกว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดแล้ว แน่นอนมันไม่ใช่ iPad ตัวที่ถูกที่สุดอะค่ะ แต่ว่ามันเป็น iPad ตัวที่เรารู้สึกว่าเราซื้อแล้วเราน่าจะได้ใช้จริงๆนะคะ แล้วก็น่าจะได้ใช้ประโยชน์ของเขาเนี่ยครบถ้วน นะคะ เทียบกันถ้าเราจ่ายเงินน้อยกว่านี้เราก็ไปซื้อ Gen แปดเนี่ยเราอาจจะแบบไม่ได้ประโยชน์จากเขาคุ้มค่าของราคาค่าตัวของ Gen แปดอะคือเราไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมเข้าใจเราไหมนะ แต่เราแค่รู้สึกว่าเราจ่ายอันเนี้ย สองอย่างเนี่ยเราได้มาในราคา สองหมื่นเก้าพัน กับอีกเก้าสิบ บาท นะคะ ซึ่งอันนี้คือเป็นแบบหักส่วนลดบัตรแล้วหักอะไรแล้วทั้งหลายแหละนะคะ ก็คือได้อันนี้ได้มาในราคานี้นะคะ แล้วก็ราคาที่ let's say ซะว่า สามหมื่น เนี่ย เรามองแล้วว่าไม่ว่าจะเป็นด้วยชิปด้วยการใช้อุปกรณ์ Apple Pencil Gen สองอะไรเงี้ยคู่กันกับตัว iPad Air โฟร์ เนี่ย มันน่าจะตอบโจทย์การใช้งานของเรามากกว่าตัว Gen แปด นะคะ เพราะว่าแน่นอนปัจจุบันเนี่ยเราทำทั้งพิธีกรงานแต่งงาน ก็เขียนสคริปต์ให้ลูกค้าต้องออกไปคุยงานกับลูกค้า ต้องออกไป present งานกับลูกค้า มีงานสอนด้วย ไม่ว่าจะเป็นงานวิทยากร งานสอนเอ่อคอร์สออนไลน์ต่างๆ หรือว่างานสอนตามมหาวิทยาลัยต่างๆ แล้วก็ยังมีงานที่เราต้องตัดต่อวิดีโอลง channel แบบเนี้ยให้คุณผู้ชมดูด้วยนะคะ แล้วก็ เวลาที่ช่วงที่ช่วงนี้เราก็แน่นอนว่างานในวงการ wedding มันก็จะไม่ได้เยอะมากอะไรเงี้ยเราก็จะมีเวลาในการแบบไปลงเรียนคอร์สออนไลน์ไปแบบลงคอร์สพัฒนาตัวเองอื่นๆด้วยเงี้ยค่ะ เราก็ยังเป็นนักเรียนอยู่ด้วย เราก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าอย่างนั้นน้องคนเนี้ยตอบโจทย์ในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักที่เบาที่เราสามารถพกไปคุยงานกับลูกค้าวันหนึ่งถ้าเราคุยงานกับลูกค้าเราอาจจะคุยหลายๆคู่ต้องแบกไปไหนมาไหนนะคะ แล้วก็ตัวของ ความจุที่บางทีเราอาจจะต้อง present งานมีลงมีรูปอะไรให้ลูกค้าดูประกอบด้วยนะคะ แล้วก็ บางทีเราจะต้องอัดคลิปแล้วก็ตัดคลิปนะคะ การที่เราเอาไฟล์มาลงไว้ในนี้แล้วก็ตัดมันก็แน่นอนมันเสถียรกว่าการที่แบบจะเอาไฟล์ลงมาจาก iCloud แล้วมาตัดอยู่แล้วนะคะ มันก็จะง่ายกว่า แล้วก็คิดไปถึงการที่จะเผื่อว่าพี่ฟ้าจะแบบโหลดเกมมาเล่นในนี้ด้วยก็ต้องแบบให้เครดิตให้พื้นที่คุณเขานิดนึง เพราะคุณเขาเป็นคนจ่ายตังค์ <laughs> นะเผื่อเขาจะอยากเล่นเกมในนี้เราก็จะได้รู้สึกว่าเออไม่ต้องมาทะเลาะกันเรื่องความจุ ก็เลยเออตัดสินใจไปที่สองห้าหกไปเลย ไม่ได้แบบ มองว่าเออเพิ่มอีกนิดนึงก็ไป iPad Pro อะไรเงี้ยก็ไม่ได้คิดเรื่องนั้นเราคิดว่าแค่เนี้ยมันโอเคสำหรับสิ่งที่เราจะต้องใช้แล้วเราสิ่งที่เราต้องการมันคือความจุมากกว่า แล้วก็ไม่ได้ต้องการความสามารถในระดับที่เป็น iPad Pro ขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าเราคิดว่าเรา โอเคกับตรงนี้แล้วนะคะ ก็เออบางคนถามว่าแล้วถ้าสมมติว่าเออแบบ ตอนไปเช็คเครื่องเนี่ยในเมื่อเราไม่เคยมี iPad มาก่อนเราใช้ยังไงเราเช็คยังไงบ้างนะคะ ก็ต้องบอกว่าเออบีม เช็คแบบ คนทั่วไปพื้นฐานเลยค่ะนะคะเหมือนเหมือนเวลาเราซื้อ iPhone มาใช้อะไรอย่างเงี้ยเลยค่ะก็คือไปถึงก็แบบเออเช็คตัวเครื่องเออตัวเครื่องมีรอยไหมตัวเครื่องมีแบบบิดงอโค้งงออะไรหรือเปล่าจอเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตัว Apple Pencil มีการอาการงอไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เช็คพื้นฐานเบื้องต้นเช็คเสียงเช็คกล่องเช็คไฟล์ภาพรูดปื๊ดปาดอะไรเงี้ยทั่วไปกดปุ่มปุ่มมันกดได้ปกติไหมอะไรเงี้ยแค่นั้นเลยนะคะไม่ได้ถึงกับขนาดไปแบบเช็คแบบ dead pixel เช็คแสงที่ลอดออกมาจากจอที่คนอื่นเขา concern กันนะคะเพราะว่าบิมรู้สึกว่ามันก็ ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรขนาดนั้นนะไอ้ที่บอกว่าแสงลอดจากจออะไรเงี้ยคือมันต้องอยู่ในที่มืดแบบมืดตึ๊บอะซึ่งมืดขนาดนั้นเราคงไม่ได้เล่น iPad อยู่แล้วแสบตาแก่แล้วนะคะเล่นไม่ไหว <laughs> ก็เลยเออไม่ได้ซีเรียสเรื่องนั้นไม่ได้เช็คเรื่องนั้นนะคะแล้วก็เอ่อรับน้องมาดูแลนะคะส่วนในเรื่องของ accessory ค่ะว่าเลือก accessory อะไรยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวจะไว้มาเล่าให้ฟังแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งละกันนะคะเพราะว่าคลิปนี้บ่นมายาวแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมไม่อยากฟังนะคะก็เล่ากันให้พอเห็นภาพเท่านี้เนาะว่าทำไม เราถึงตัดสินใจซื้อเขาทำไมถึงซื้อเป็นสีนี้รุ่นนี้นะคะทั้งๆที่ตัวเองก็มี MacBook อยู่แล้วทำไมถึงแบบก่อนหน้านี้ถึงไม่เคยซื้อ iPad มาก่อนเลยแล้วมาตกหลุมรักกับรุ่นนี้ก็เลือกเขาเพราะเหตุผลประมาณที่เล่าไปนี่แหละค่ะโอเคพูดมาถึงตรงนี้นะคะก็ฝากให้คุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe channel นี้เอาไว้ด้วยนะคะเพราะว่า channel นี้จะมีรายการอยู่สองรายการที่เป็นแบบคอนเทนต์สองรูปแบบเนาะก็คือถ้าเป็น Wedding หนึ่งศูนย์หนึ่ง with MC Beam by Fahever เนี่ยค่ะจะเป็นรายการที่เราจะพูดถึงวิธีการเตรียมงานต่างๆให้กับคู่บ่าวสาวเนาะแต่ถ้าเป็น This is MC Beam อย่างในรายการนี้เนี่ยก็จะเป็นการเล่าไลฟ์สไตล์ของบีมตัวตนของบีมมาแชร์เทคนิคนั่นนี่นู่นมาเมาท์มอยอะไรกับคุณผู้ชมกันไปนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่กำลังจะแต่งงานหรือว่าเป็นบุคคลทั่วไปนะคะที่หลงเข้ามาใน channel ของบีมนะคะก็อยากให้อยู่กันไปนานๆนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจะได้เป็นกำลังใจให้บีมทำคอนเทนต์มาฝากคุณผู้ชมกันอีกนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะสวัสดีค่ะ